เริ่มต้นก็ไปดูเรื่องดีๆก่อนนะ
ค่ะ
คือเป็นภาพความประทับใจที่ชาวเน็ตเขาบอกว่าได้เห็นความมีน้ำใจ
ครับ
แล้วก็รู้สึกดีๆเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่ามีกรณีครอบครัวหนึ่งเนี่ยลำบากมากเลย
อืม
คือไม่มีอะไรจะกินเนี่ยมีเด็กน้อยเดินไปขอน้ำซุปร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ บอกว่าจะเอาไปคลุกกับข้าวเนี่ยกิน เจ้าของร้านได้ฟังก็เห็นใจนะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวนี้อยู่กัน5ชีวิตเลยนี่นะฮะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้หน่อย
หนูมาทำอะไรคะ หนูมาขอน้ำซุป หนูเอาไปทำอะไรคะ หนูไปกินกับข้าว
มาอะไรอีก เอาน้ำซุป เอาน้ำซุปถุงนึง เอาไปทำอะไรคะ น้ำซุปกับข้าวแล้วมันอร่อยเหรอ เหรอ กินกันกี่คน 5 คน มีน้ำซุปแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยไหม เหรอ ใครให้หนูมาเอา เหรอ เดี๋ยวยายพันธุ์ตักให้นะ
หนูน้อยวัย6 ขวบนะครับเดินมาขอน้ำซุปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโดยบอกว่าเนี่ยครอบครัวน้องยากจนมาขอน้ำซุปไปกินกับข้าวเป็นประจำ ในครอบครัวมีสมาชิกอยู่5 คน
ค่ะ
เจ้าของร้านเห็นใจบอกให้นั่งรอแล้วก็ไปเอาน้ำซุปให้นะครับคลิปนี้ลงใน TikTok ก็มีคนเข้าไปดูเนี่ย5 ล้านกว่าครั้งแล้วนะครับ
โอ้
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวยายพันธุ์อยู่ที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีคุยกับนางสาวอัมพันธ์วีระจันทร์เจ้าของร้านซึ่งเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่ร้านเธอเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งขายลาบขายส้มตำ คือเด็กที่เราเห็นในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยฐานะครอบครัวเนี่ยยากจนนะครับแล้วก็มาขอน้ำซุปที่ร้านนี้ได้ปีกว่าแล้วนะครับโดยจะเดินมาขอแบบนี้ทุกวัน
อืม
บางวันก็ยืมเงิน100ยืมแต่ว่าก็ไม่ได้มาคืนนะแต่ว่าทางครอบครัวก็ไม่ได้ว่าอะไรทางเจ๊เนี่ยไม่ได้ว่าอะไร
โอ้
เอาน้ำซุป
คือสงสารเห็นใจครอบครัวของเด็กคนนี้
คะ
อยากจะช่วยเหลือนะครับ เอาเดี๋ยวลองฟังเจ๊อำพันธ์หน่อยครับ
ทำไมกินน้ำซุปกับข้าวแล้ว
เขามาขอประจำอะครับ
โอ้มาปีกว่าแล้วค่ะ มาปีกว่าแล้ว
อ๋อ
วันนี้แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ดก็เลยลองหยอกๆบางทีก็แกล้งเขาอะแบบว่า
แต่ว่า อ๋อ
ต่อไปยายพันธุ์จะเอาค่าถุงแล้วนะก็เลยว่าอย่างงี้นะยายพันธุ์เอาเท่าไหร่
แล้วแก น้องเขา
เดินมาก็บอกว่ายายพันธุ์ขอน้ำซุปหน่อยเหมือนเดิมเขาแหละตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาก็พูดอย่างนี้แหละทีเราก็ตักให้เยอะๆถ้ามีพวกกระดูกหมูมีพวกอะไรไก่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มีพวกเล้งพวกอะไรเราก็ตักให้ถุงใหญ่ๆไป
อืม
นี่นะครับ
ค่ะ
ก็ให้น้ำซุปไป
ลำบากสองครอบครัวอยู่ตรงนั้นลำบาก
แล้วก็ นักข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของเด็กคนนี้ คืออยู่ในกระต๊อบ นี่กระต๊อบ
โอ้
ไว้บังแดดบังฝนเท่านั้นแหละครับ
โอ้โฮ
ครับ แล้วก็มีเนี่ยสภาพบ้านความเป็นอยู่นี่นะครับ
มันเหมือนแท้งอะไร
คือ เวลาที่จะหุงข้าวเนี่ยต้องก่อฟืนทำกับข้าวหุงข้าวแม่ของเด็กชื่อนางสาวสนิทชาญพินิจอายุ38เล่าให้ฟังบอกว่ามีลูกอยู่3คน น้องคนในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย ลูกคนโตนะ6ขวบละเรียนอยู่ชั้นป
ค่ะ
อืม
.1 ถามว่าเรียนอยู่ที่ไหนบอกอยู่โรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึงนะครับ ส่วนลูกคนกลางเนี่ยก็เข้าเรียนแล้วส่วนคนเล็กเนี่ยยังนอนอยู่ในเปลอยู่เลย
ยังเล็กเนี่ยเสียงคนเล็กสุด
อืม
คือไปประจำ
เอาเดี๋ยว อ๋อน้องคนนี้คนโตที่มาขอน้ำซุปอะนะ
เขาก็ให้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองฟัง น้องคนที่เดินไปขอน้ำซุปหน่อยครับ
มากินใน
กิน5 คน
หนูไปขอน้ำซุปเขาทุกวันเลยเหรอลูก
ค่ะ
ขอมาเพื่ออะไรลูก
ขอมากินกับข้าว
กินกันกี่คนลูก
กิน5 คน
5 คน คือเรา คือไปประจำ
ค่ะ
เขาก็ให้ใช่ไหม
เขาให้เองหนูก็เลยไปขอ
อ๋อ อ๋อมากินใน5 คนนะแฟนทำงานอะไรครับ
ทำงานก่อสร้าง รับจ้างทั่วไปจ้ะ
ก่อสร้าง รายได้เป็นยังไงครับ
รายได้วันหนึ่งก็500กว่าบาท
อืม
ทีก็400แล้วแต่
พอกินไหมครับ
ก็พอกินไว้ ถ้า วันไหนทำบ้างไม่ทำบ้างเงี้ย ก็พอกินไปวันๆจ้ะ
บางวันก็ไม่มีงานอะไรเงี้ยนะ
จ้ะ นอกจากไม่มีงานจะให้เขาไปขอน้ำซุปมากินตอน เย็นเฉยๆ
อืม
บ้านนี้อยู่กัน5 คนครับมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูก3คน
หนูมาทำอะไรคะ
ครับ
ค่ะ
คุณพ่อก็ทำงานรับจ้างก่อสร้างนะครับรายได้ก็ ค่าแรงได้500วันหนึ่งเนี่ยนะ
อืมแต่มันไม่ได้มีงานทุกวันครับ
อืม อยู่ทั้งครอบครัวอะแล้วนี่เห็นบอกที่บ้านนะคะเวลาที่จะหุงข้าวนี่ใช้เตาอั้งโล่นะใส่ถ่านแล้วก็พัดๆๆๆอย่างเงี้ย
ใช่ แล้ว ก่อฟืน
ก่อฟืนนะเออ
ครับ บางทีก็ทำกับข้าวกินเองก็มีนะแต่ว่าได้น้ำซุปไปเนี่ยก็ช่วยทำให้
ค่ะ
รสชาติมันดีขึ้น
ครับ
แล้วก็
อืม
ช่วยประหยัดค่ากับข้าวได้ด้วย
ค่
อืม
เอามาคลุกข้าวกินนี่นะ
ะ โอ้